กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อม เดินหน้าผลักดันอุตสาหกรรมเสื้อผ้าไทยสู่การเป็น Fashion Hero Brand ผ่านกิจกรรมพัฒนาแบรนด์และผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยให้สร้างแบรนด์ที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น และพร้อมแข่งขันในระดับสากล โครงการนี้เน้นใช้ Soft Power แฟชั่นไทย ผสานทุนวัฒนธรรมกับดีไซน์ร่วมสมัย สร้างภาพลักษณ์สินค้าไทยให้ทันสมัย มีผู้ประกอบการ ยี่สิบแปด รายที่ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการเพื่อรับคำปรึกษาเชิงลึกด้านการตลาด การพัฒนาแบรนด์และการออกแบบ คาดว่าสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท พร้อมเสริมภาพลักษณ์แฟชั่นไทยบนเวทีโลกอย่างยั่งยืน
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์นะคะให้กับ Hero Brand นะคะด้านแฟชั่นด้านเครื่องแต่งกายนะคะซึ่งทาง Soft Power Fashion เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะมีอนุกรรมการที่ดูแลสี่สาขานะคะแล้วก็ มีเสื้อผ้ามีเครื่องสำอางนะคะ Beauty มี Jewelry และก็ Craft นะคะวันนี้เนี่ยก็เป็น Kick Off ของ การ เปิดงานอบรมนะคะ ที่คัดสรรมา ยี่สิบห้า แบรนด์ เพื่อที่จะมาคัดเลือกเป็น Product Hero นะคะเป็น Hero Brand Fashion แล้วก็จะมี ห้า แบรนด์นะคะจากตรงนี้เนี่ยที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยจากดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศนะคะที่จะมาช่วยเหลือโครงการนะคะ ซึ่ง ห้า แบรนด์นี้เนี่ยจะนำไปแสดงที่ต่อยอดนะจากผู้ ผลิตที่ทำด้านสินค้าอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะนำสินค้าที่เกิดจากการฝึกอบรมนี้แล้วเนี่ยไปแสดงต่อที่ Central Stage ที่ฮ่องกงนะคะ ถ้ายังไงฝากอาจารย์การ์ตูน แนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ
ใครมาอบรมบ้าง
ค่ะต้องบอกว่าเอ่อจากเอ่อที่ที่สมัครมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็เอ่อคัดออกมาเนี่ยจริงๆอะเราจะรับแค่ยี่สิบห้าแต่ว่าเนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยเก่งมากเราก็เลยแบบ ขยายไปเป็นยี่สิบแปดแบรนด์นะคะแล้วก็จะมี ผู้อ่าที่เป็นดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยนะคะมาอ่าให้คำแนะนำอบรมนะคะบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่าคุณจอมแบรนด์เธียเตอร์ใช่ค่ะคุณอูวิวัชรวิทย์นะคะซึ่งเหมือนเป็น
เธียเตอร์
role model แล้วว่าให้ทำยังไงให้แบรนด์ประสบความสำเร็จแล้วก็อ่ามีความเป็นสากลด้วยใช่ค่ะ
เพราะเขาทำได้มาก่อน อ่าค่ะ
คราวนี้อ่าแต่ละแบรนด์เนี่ยค่ะก็จะจะมีผู้ประกอบผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยก็จะเข้าร่วมอบรมทั้งหมดห้าวันนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นเข้าสู่ระดับสากลมากขึ้นนะคะทางนี้เรารวมตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รวมไปถึงอ่ากระเป๋ารองเท้าด้วยค่ะ
มีกระเป๋ารองเท้าด้วย
มีกระเป๋ารองเท้าอยู่ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ต้องสวยด้วยแล้วก็สร้างแบรนด์ไทยให้ไปอยู่ระดับสากลให้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สมชื่อที่บอกว่าเป็นฮีโร่แบรนด์ของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็ก็ต้องบอกว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดภูมิปัญญาหรือ material ต่างๆ ซึ่งมาผสมผสานกับแฟชั่นยุคใหม่ ให้ให้มีความเป็นระดับสากลมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็คืออันนี้เราเรียกว่าต่อยอดนะคะ เพราะว่าในประเทศเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะค้าขายได้อยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าอบรมเพื่อให้ไปเหมาะกับตลาดต่างประเทศนะคะแล้วก็ ยังไงก็ตามที่โครงการก็หวังว่าจะได้ ลูกค้านะคะในการที่ออกงานที่ Central Stage นะคะก็เป็นการนำรายได้เข้าสู่ประเทศอีกทางหนึ่งนะคะวันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของ Soft Power นะคะที่จะนำศักยภาพนะคะภูมิปัญญานะคะความรู้ความสามารถนะคะของ เด็กไทยดีไซเนอร์ไทยนะคะ ในเรื่องด้านของแฟชั่นเนี่ย ออกไปสู่สากลนะคะอันนี้คือเจตนาของของ Soft Power เรา ที่ทางคณะอนุกรรมการช่วยกัน คิดขึ้นมาว่าจะทำให้ไปได้ยังไงนะคะแล้วก็ เชิญผู้ที่มีความสามารถเฉพาะทางมา ช่วยฝึกอบรมนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจเพื่อจะทำค้าขายต่อไปได้ในอนาคตนะคะ
เหมือนยกตัวอย่างวันนี้หน่อยไหมคะ อย่างวันนี้มีเชิญคุณคุณจิรโรจน์มานะคะ เจ้าของ เอส ซี แกนมาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแฟชั่น Sustainable เนาะว่าจะออกแบบสิ่งทออย่างไงให้มีความยั่งยืนร่วมกับงานแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณฝนวินแบรนด์วินพัทรลินนะคะ ซึ่งเป็น ดีไซเนอร์ไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีไปโชว์งานที่ต่างประเทศมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนดังมากมายเนี่ยใส่แบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นแบบแจ็คสันหวังหรือใครๆก็ใส่แบรนด์วินพัทรลินคราวนี้ก็จะได้เป็นเป็นโมเดลว่าเขาทำยังไงนะคะ ที่เหล่าคนดังหรือคนทั่วโลกเนี่ย ถึงให้ความสนใจกับแบรนด์เขา
ค่ะ
ฝากอะไรไว้กับโครงการหรือให้คนไทยใช้ของไทยอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อ ก็ เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆแล้วก็คือ นักออกแบบไทยนะคะหรือว่าช่างฝีมือไทยก็มีฝีมือซึ่งสามารถไประดับโลกได้นะคะก็อยากให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่า สินค้าไทยเนี่ยก็มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีรูปแบบที่ดีทัดเทียมต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็เราก็มาช่วยกัน ซื้อสินค้าไทยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุน อีกทางหนึ่งนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ ชาวไทยเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือธุรกิจของแฟชั่น
ก็อยากอยากอย่างที่ หม่อมหลวงภาวินีพูดนะคะก็คือ อยากให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยดีไซเนอร์ไทย material ไทยเนาะงานช่างฝีมือของเราจริงๆพวกเราพร้อมหมดเลยมีตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสนับสนุนสินค้าไทยด้วยกันเองเนี่ยเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะ แผ่กระจายไปกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วทำให้คนต่างชาติเนี่ยก็หันเข้ามาสนใจด้วยเช่นกันนะคะ